เป็นเยี่ยงอย่างถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของวัดเป็นหน้าเป็นตาของตำบลเป็นหน้าเป็นตาของอำเภอเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจะเห็นได้ว่านี่คือสถานในการจัดในการทำและก็ในการตั้งใจพิจารณาเพราะวันนี้ เราบอกว่าโยมวันนี้ตั้งใจมากี่วัน แล้วก็ สั่งลาเรียกว่าสั่งลาไม่ข้องเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นแล้ววันนี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าเนี่ยฉันจะไม่ห่วงไม่ใยอะไรเลยฉันจะตัดหมดทุกอย่างฉันจะมาปฏิบัติธรรมเต็ม สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า สิบวันเพราะนั้นถ้าหากว่าเราได้ตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยสิบวันมันน้อยนิดเดียวมันไม่มันไม่มากเลยนิดเดียวเผลอแป๊บเดียวถึงแล้วเพราะนั้นวันที่จากกันนี่มันจะมีความสุขมีความปลาบปลื้มมีความยินดีโอ้โหมันน่าไม่น่าด่วนจากกันไปเลยเพราะนั้นต่างคนต่างไปพระคุณเจ้าก็กลับวัดของพระคุณเจ้าญาติโยมก็กลับบ้านของ ญาติโยมเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาเจอกัน วันพรุ่งนี้ เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเพราะนั้นพระพระเดชพระคุณ พระพงศ์วชิรธีรคุณเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ท่านได้มรณภาพแต่วันที่สิบเอ็ด มกราคมวันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา ก็ ท่านบอกว่าเจอกันวันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันอีก วันพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันไหมพบกันเพียงครึ่งทางเพราะนั้นอายุแปดสิบปีหกสิบพรรษาพระเดชพระคุณท่าน ได้จากคณะสงฆ์ของภาค สิบเอ็ด มีทั้งหมดสี่จังหวัดด้วยกันเพราะฉะนั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะเห็นข่าว เพราะฉะนั้นข่าวจังหวัดนครราชสีมาก็ดีนะสุรินทร์ก็ดีบุรีรัมย์ก็ดีชัยภูมิก็ดีสี่จังหวัดนี่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อได้ ปกครองแล้วก็ให้ความสะดวกให้ความอุปถัมภ์ให้ความเป็นกันเองพอท่านจากไปก็มีองค์ใหม่เข้ามาแทนที่เพราะฉะนั้นเมื่อมีองค์ใหม่มาแทนที่การปกครอง ก็เริ่มเปลี่ยน เพราะนั้นเจ้าอาวาสก็เช่นเดียวกัน โยมศรัทธาแต่ละรูปละรูปละรูปโยมเห็นไหมว่าศาสนาพุทธเรา มีแต่เรื่องอยู่ มีแต่เรื่องวันนั้นไม่รู้จะมาคุยอะไรกับญาติโยมดีวันนี้ก็เลยบอกว่ามีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องแต่พระกะชี มีแต่เรื่องพระกะชีไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องแต่พระกะชี มันโซเชียลมันมาก แล้วก็พวกอะไรต่างๆมากมายไปกองแต่มันไม่ใช่บ้านเรา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่บ้านเรา มันเป็นที่อื่นเพราะนั้นโยมต้องตั้งมั่นที่บ้านเราบ้านอื่นจะเป็นยังไงก็อีกส่วนหนึ่งแต่บ้านของเรานั้นต้องรักษาไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มเพราะนั้นเกลือเนี่ยรักษาความเค็มเอาไว้เพราะนั้นมาตรฐานในการ ในการเรียนก็ดีในการปฏิบัติก็ดีในการที่มันจะส่งผล เมื่อมันถึงโอกาสถึงเวลาแล้วก็ตามเพราะนั้นวันนี้ศรัทธามันมาแล้วจัดทุกปีทุกปีทุกปีศรัทธา แปลว่าความเชื่อ แปลว่าความเลื่อมใสทั้งหลายทั้งมวลวิริยะ วิริยะเนี่ยมันแปลว่าภาคเพียรเพราะนั้นก็บอกว่านักปฏิบัติพูดน้อยนอนน้อย และก็ฉันน้อย เขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำแค่สองเรื่อง ดูกายกับดูจิต ก็คือรูปกับนามแต่ไม่ต้องไปแบกไปหามอะไรเลยเพราะนั้นจึงฉันน้อยนอนน้อยแล้วก็พูดน้อยและปฏิบัติมากเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เองเพราะนั้นมาเอาแต่เรื่องคนอื่นมาทั้งร้อยเรื่องพันเรื่องแปดประการร้อยแปดประการมันเป็นเรื่องคนอื่นทางนั้นไม่ใช่เรื่องรูปกับนามเราเลยมีแต่เรื่องคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้มันก็มาปรุงแต่งพอมาปรุงแต่งเสร็จมันก็เลยไป มันก็เลยไปหมดเลยมันไม่อยู่กับที่มันไม่ได้อยู่กับตัวมันไปอยู่กับคนอื่นหมดเลยนี่หมายถึงว่าเราภาคเพียรในสิ่งที่มันไม่ถูกในสิ่งที่มันไม่ควรเพราะนั้นเรามีวิริยะคือความภาคเพียรแล้วเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ถูกในทางที่ในสิ่งที่ควรเพราะฉะนั้น นั่ง ทั้งคืน ยืนทั้งคืน ไม่ใช่นอนทั้งคืนยืนทั้งคืนนั่งทั้งคืนปฏิบัติทั้งคืนแต่ถามว่าเราจะทำยังไงได้ทั้งคืนอธิษฐานวันนี้เราจะ ทำอะไร อธิษฐานคืนนี้จะทำอะไรหนึ่งชั่วโมง ยืน เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วถ้ายี่สิบนาทีก็ หนึ่งชั่วโมง ยืนยี่สิบนั่งยี่สิบ เดินยี่สิบ มันก็ได้ชั่วโมงหนึ่งเพราะนั้นนั่นคือหมายถึงภาคปฏิบัติมันไม่ได้ยากเลยแต่การปฏิบัติแล้วมันจะให้ผล ให้ผลจากการว่ามันจะมีความเบื่อ ผลของมันจะมีการเบื่อ เบื่อหน่ายทั้งหมดเลยไม่อยากทำเดี๋ยวก็ตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้ อยากกลับ พระก็อยากกลับโยมก็อยากกลับแต่เลยสามวันไปแล้วทุกอย่างจะเข้าที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอาหาร อาหารวันแรกเนี่ยนะนักปฏิบัติธรรมเคยผ่านมาแล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่คนที่ยังไม่ผ่านสมัยสมัยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งสมัยที่ล่าปริวาสอยู่เนี่ยนะล่าปริวาสอยู่เนี่ยอย่างเช่นน้ำปานะโยมถวายมาพระเป็นสี่ห้าร้อยพระเป็นพันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ เหมือนกัน บางบางบางหม้อเนี่ยน้ำไม่สุกบางหม้อน้ำสุกแล้วมาปนกันพอปนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอฉันแล้ว มันให้ผล มันให้ผล พอให้ผลเสร็จมันก็ต้องไปที่ห้องน้ำถามห้องน้ำเพียงพอไหมพระห้าร้อยพระเป็นพัน ไอ้คนหนึ่งเข้า ไอ้คนหนึ่งอยู่ข้างนอก เขาก็ไปไอ้คนหนึ่งก็นานไอ้คนหนึ่งก็ช้าแล้วบอกว่า ท่านจะออกหรือไม่ออกถ้าไม่ออกถ้าผมออกก่อนนะ มันก็อยู่ข้างในไอ้คนหนึ่งอยู่ข้างนอกมันต่างคนต่าง เจอ อานิสงส์เหมือนกันก็คือน้ำ ปานะที่โยมให้มาถวายด้วยศรัทธานี่แหละแต่พระก็ฉันด้วยศรัทธาเพราะฉันแล้วมันเกิดให้ผล เพราะนั้นมันมันไม่เหมือนกันบางคนก็มีภูมิต้านทานที่ดีบางคนก็มีภูมิต้านทานที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น ความตั้งใจที่ศรัทธามาถวายนะเพราะนั้นพระที่มาปฏิบัติโอ้โหนั่งไม่กระดุกกระดิกนั่งไม่เปลี่ยนแปลงนั่งไม่ไปไหนเลยโอ้โหท่านนั่งนิ่งสบายเพราะท่านเคยฝึกเคยทำมาแล้วโยมก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นนั่งยังไงจะสบายยืนยังไงจะสบายปฏิบัติยังไงจะสบายเมื่อมันปล่อยวางสบายทุกเรื่องแล้วมันไม่ยึดมันไม่ติดมันไม่มาละเราก็จิตมันก็นิ่งแล้วมันก็สบายพอเราก็นั่งได้นานมีความก็เรียกว่าวิริยะคือความภาคเพียร ภาคเพียรนั่งให้สบายสบายนั่งได้นานเท่าไหร่ขันติมันมาก็เรียกว่าวิริยะบารมีขันติบารมีมันก็มา